สวัสดีครับผมจากร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็โหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ถ้าเราได้ของไปนะครับผมสิ่งแรกนะครับที่เราต้องควรทำนะครับผมก็คือปรับคอร์สนะครับ ทุกคนต้องต่อคอร์สดิจิตอลเข้ากับ power ทุกคนต้องลองเสียงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปดูนะครับผมฟังก์ชันคอร์สนะครับ แล้วก็เซตตั้งค่านะครับผมว่าเขาทำกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งนะครับช่องหนึ่งช่องสองนะครับเป็นอ่าเสียงเบสนะครับสาม สี่นะครับผมเป็นเสียงกลางนะครับผมห้า หกเป็นเสียงแหลมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับผม นะครับก่อนอื่นนะครับต้องกดไปที่ out หนึ่งนะครับผม เราจะตั้งช่องนี้นะครับ เรากดไปที่ out หนึ่งเลยครับมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับผมถัดมานะครับจะตั้งคอร์สนะครับให้กดไปที่ X over นะครับผม Low pass filter นะครับผมตรงอันนี้คือความชันนะครับผมความชันอ่าเราจะตั้งไว้ที่อ่าสี่สิบแปด ดี บี เลยนะครับผมแล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะตั้งอ่า นะครับ เราจะตั้งให้เป็นแปดสิบเอ็ดนะครับ นะครับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เฮิรตซ์นะครับผมนะครับ ถ้าเราได้ค่าที่ต้องการแล้วเราก็กดนะครับ กดลงนะครับผมนะครับ กดลงนะครับ สี่สิบแปด นะครับผม นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้กด X over อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มันจะเป็นนะครับผม High Pass Filter นะครับผม High Pass Filter นะครับ เราไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด เฮิรตซ์เลยนะครับผม แล้วก็ความชันตรงนี้ผมจะตั้งไว้ที่ อ่า สี่สิบแปด ดี บี นะครับผม ครับ เสร็จแล้วให้กดตกลงตรงนี้นะครับ กดย้ำลงไปนะครับผม นะครับ ช่องที่สองนะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาทำช่องที่สองต่อเลยครับผม กดไปที่ อ่า out สองเหมือนเดิมครับผม ไฟขึ้นนะครับผม นะครับ out ที่สองนะครับผม High Pass Filter นะครับผม จะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับผม นะครับ แล้วก็จะแก้ตรงนี้เป็น สี่สิบแปด นะครับผม โดยการกดนะครับ กดให้มันเลื่อนมานะครับผม กดให้เลื่อนมานะครับผม หมุนนะครับ ให้เป็น สี่สิบแปด นะครับ ดี บี นะครับผม เสร็จปุ๊บแล้วกดตกลงย้ำลงไปนะครับผม นะครับ พอตรงนี้เสร็จแล้วเราไปกดที่ X over อีกครั้งนะครับ เราจะตั้ง อ่า low pass filter นะครับผม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะแก้เป็น สี่สิบแปด เช่นกันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็กด ตกลงนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ค่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนไปที่ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก่อนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับผม แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เฮิรตซ์นะครับผม ความชันอยู่ที่ สี่สิบแปด อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับผม กดตกลงนะครับผม โอเคนะครับ ช่องหนึ่ง ช่องที่สอง ผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น อ่า ช่องสามนะครับ นะครับ ช่องที่สามนะครับผม จะตั้งความชันที่ สี่สิบแปด เหมือนเดิมครับผม กดลงนะครับ นะครับ พอได้แล้วก็กดย้ำกด อ่า ตกลงให้มันนะครับผม แล้วก็มาเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ อ่า จะตั้งไว้ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ นะครับ แล้วก็เราก็ไปตั้ง อ่า High Pass Filter ด้วยนะครับผม High Pass Filter ตรงนี้ผมจะตั้งไว้ที่ อ่า แปดสิบเอ็ด นะครับ แปดสิบเอ็ด เฮิรตซ์นะครับผม นะครับผม แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เฮิรตซ์นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ไปตั้งช่องที่สี่ต่อเลยนะครับ ช่องที่สี่นะครับผม High Pass Filter นะครับผม ความชันอยู่ที่ สี่สิบแปด ดี บี นะครับ หมุนแล้วก็กดนะครับผม นะครับ แล้วก็ ค่าตรงนี้ก็จะเป็น แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อ๋อ โอเคนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม ได้แล้วก็กดตกลงนะครับ High Pass Filter เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ไปตั้ง Low Pass Filter นะครับ กด X over อีกหนึ่ง อีกหนึ่งครั้งนะครับผม นะครับ ก็จะมาที่ ความชันเลยครับผม ปรับไปที่ สี่สิบแปด เลยนะครับ ได้แล้วก็กดตกลงนะครับผม มันจะเด้งมาตรงนี้นะครับผม ผมจะตั้งตรงนี้นะครับผม Low Pass Filter นะครับผม จะตั้ง Low Pass Filter นะครับผม ไว้ที่นะครับผม สองห้าสองศูนย์ เฮิรตซ์นะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับผมไปที่ช่องที่ห้านะครับ นะครับ ช่องที่ห้าเราก็คือเป็นดอก อ่า ช่องเสียงแหลมนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะตั้งความชันก่อนนะครับ ความชันอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับผม ตกลงนะครับ นะครับผม แล้วก็นะครับ High Pass Filter นะครับผม High Pass Filter นะครับผม จะตั้งไว้ที่นะครับผม หมุนไปเรื่อยๆนะครับ High Pass Filter จะตั้งอยู่ที่ สองห้าสองศูนย์ นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปกดที่ X over อีกหนึ่งครั้งนะครับนะครับ มันจะขึ้นนะครับ Low Pass Filter นะครับผมตรงนี้จะตั้งอ่าไว้ที่ สองหมื่น นะครับผมตามที่เขาตั้งมาให้เลยครับ แล้วปรับความชันตรงนี้ไปที่ สี่สิบแปด นะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ อ่าตกลงเลยครับผมนะครับ ช่องที่หกนะครับผม ก็จะตั้งเหมือนกันกับช่องที่ห้านะครับผม ก็คือนะครับผม Low Pass Filter นะครับผมอยู่ที่ สองหมื่น นะครับผม ปรับความชันนะครับ อ่า ปรับความชันนะครับที่ สี่สิบแปด เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กดตกลงนะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กด X over อีกหนึ่งครั้งนะครับผมเพื่อตั้งค่าตัว High Pass Filter นะครับผม High Pass Filter ตรงนี้นะครับ ก็จะปรับไปที่นะครับผม สองห้าสองศูนย์ นะครับ ครับ ครับ ความชันนะครับผม ความชันตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด นะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปเราไปฟังเสียงกันนะครับผมว่า คุณภาพเสียงของเขาจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็กดออกไปหน้าปกติก็กดปุ่มนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับผม ก็โอเคนะครับผม ผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้กันก่อนนะครับผม คุณภาพเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับผม คลิปนี้ผมอัดเสียงจากโทรศัพท์นะครับผม คุณภาพเสียงมันจะไม่เท่ากับที่เรามาตั้งมาฟังเองหน้าร้านนะครับผมนะครับ ถ้าใดสนใจหรือว่าอยากได้นะครับผมคอร์สตัวนี้นะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับผม ราคาอยู่ที่นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมค่าส่งทั่วประเทศนะครับผม ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้นะครับผมสามารถมารับเองหน้าร้านได้เลยครับผม อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับอำเภอสว่างแดนดินนะครับผม เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม นะครับ ถ้าซื้อกับเราเราก็จะเซตค่าให้ให้อ่าฟรีนะครับผมเซตค่าให้ฟรีนะครับผม นะครับ นะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมลูกค้านะครับสามารถโทรเข้ามาสั่งได้เลยครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สองเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม นะครับผม ส่วนจะติดต่อทาง ไลน์ นะครับผม ไลน์ ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม เช่นกันครับนะครับ Facebook ก็ชื่อว่าทวีซาวด์ บ้านหม้อนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสำหรับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับผมฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผม ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผมเราทำ ช่อง YouTube ใหม่นะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับถ้ายังไม่กดติดตามก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ